เรียบร้อยค่ะกิมจิเรากินพรุ่งนี้
ไปทำกัน กิมจิกันจ้ะ
นี่คือผักกาดแล้วก็ นี่นะคะตามรูปและที่สำคัญเลยคนขี้เกียจเราเราต้องใช้ซอสที่ทำกิมจิค่ะเพิ่มเติมเลยคือชอบพริกมีพริกกิมจิมาด้วยจ้า และนะคะล้างผักกาดแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือนะคะทุกยี่สิบนาทีก็พลิกพลิกพลิกให้มันแบบ ให้มันพลิกอะจากนั้นผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ในเนี้ยตอนเนี้ยคือประมาณสามชั่วโมงจะสี่ชั่วโมงละเราก็จะมาทำกันเลยแล้วก็เอาแครอทนะคะแล้วก็หัวไชเท้า ปาดแล้วก็หั่นนะคะเพื่อที่จะผสมเป็นตัวกิมจินั่นเองค่ะแช่เสร็จแล้วเราก็จะมาเทน้ำที่อยู่ในตัวผักกาดออกนะคะแล้วก็ล้างน้ำสะอาดค่ะนั้นหั่นหัวไชเท้าและแครอทค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็เอาตัวผักกาดนะคะเป็นตัดหั่นๆนะคะเป็นชิ้นขนาดพอดีคำ แล้วทีนี้เราก็จะเอานี่ค่ะซอสทำกิมจินะคะแบ่งใส่ ตัวนี้ เพื่อที่จะผสมกับตัวกิมจิ ไปค่ะ กะเอานะคะสูตรนี้กะเอาจ้า กิมจิค่ะ กะเอาเลยนะคะทุกคน ส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็เอาตัวผักกาดมารวมกับกิมจิน้ำที่เราทำ แล้วเอากิมจิใส่ในกล่องเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกิมจิเรากินพรุ่งนี้นะคะ